สวัสดีครับกลับมาพบกับน้าเตี้ยปืนโตกันเหมือนเดิมกับช่องวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเน้นๆข้อมูลครบถ้วนพร้อมฟันธงตรงเป้าวันนี้อังคารที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนเรายังคงไปคัดสรรฟุตบอลดีๆมาฝากกันเหมือนเดิมแม้จะไม่มีลีกใหญ่ลงสนามแต่ลีกเล็กรายการย่อยที่คัดมาก็น่าสนใจเช่นกันเพราะวันนี้มีฟุตบอลหญิงในรายการสำคัญอย่างยูฟ่าวีเมนแชมเปี้ยนลีกมาฝากกันด้วยส่วนในเก้าคู่วันนี้มีคู่ไหนลงสนามกันบ้างไปดูโปรแกรมกันก่อนเลยในฟุตบอลลีกโทฟี่นะครับมีหลายคู่ลงเล่นเราคัดมาให้หกคู่ด้วยกันมีเกมระหว่างพอร์ตเวลพบกับฟลีตวูดทาวน์ทานเมียโรเวอร์พบกับแบ็กพูล จิลลิงแฮมพบกับวีคอมวันเดอร์เลอร์นิวพอร์ตเคาน์ตี้พบเอ็กเซเตอร์ซิตี้สต็อกพอร์ตเคาน์ตี้พบวีแกนแอตเลติกและก็บริสตอลโรเวอร์พบกับพีมัตอาร์ไกขณะที่ยูฟ่าวีเมนแชมเปี้ยนลีกนะครับหรือว่าแชมเปี้ยนลีกของทีมหญิงก็มีหลายคู่ลงสนามวันนี้คัดมาสามคู่นะครับมีโรม่าหญิงพบกับวาเลเลนกาหญิงลียงทีมหญิงนะครับพบกับโฟบวกทีมหญิงแล้วก็เรอัลมาดริดทีมหญิงพบกับปารีสเอฟซีทีมหญิงนะครับไปเริ่มคู่แรกในรายการฟุตบอลลีกโทฟี่หรือว่าอีกชื่อที่คุ้นเคยก็คือ อี เอฟ แอล Trophy นะครับวันนี้เป็นเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มที่จะได้รู้กันว่ามีทีมใดเข้ารอบกันบ้างโดยมีกติกาเล็กน้อยที่ต้องแจ้งก็คือชนะก็ได้สามคะแนนเสมอได้หนึ่งคะแนนแล้วมีการดวลจุดโทษลุ้นเก็บเพิ่มอีกหนึ่งคะแนนถ้าเสมอในเวลาแล้วไปชนะจุดโทษก็เท่ากับว่าได้รวมกันเป็นสองคะแนนนะครับแพ้จุดโทษก็ได้หนึ่งคะแนนนี่คือกติกาของฟุตบอลลีกโทฟี่ในรอบแบ่งกลุ่มไปเริ่มคู่แรกนะครับเกมระหว่างพอร์ตเวลทีมจากลีกวันพบกับฟลีตวูดทาวน์ทีมจากลีกทูลงสนามเวลาตีสองนะครับและก็ย้ำกันนะครับคู่นี้เราจัดกิจกรรมรับประกันบินบอลตายกันด้วยนะครับลุ้นเชียร์กันได้แบบสบายใจกันเลยอันดับในลีกของทั้งสองทีมพอร์ตเวลอยู่อันดับ ยี่สิบสาม ของลีกวันแข่ง สิบห้า นัดมี สิบสาม คะแนนส่วนฟลีตวูดทาวน์อยู่อันดับ สิบสาม ของลีกทูแข่ง สิบห้า นัดมี ยี่สิบสอง คะแนนฟอร์มห้านัดหลังสุดเจ้าทีมพอร์ตเวลเพิ่งพ่ายยับต่อโบตันในเกมลีกล่าสุดทำให้แพ้ถึง สาม จาก ห้า นัดหลังส่วนฟลีตวูดทาวน์แพ้มาเช่นกันนะครับแพ้คลอรี่ในเกมล่าสุดแต่ก่อนหน้านั้นก็ฟอร์มดีไม่แพ้ใครมาห้านัดติดต่อกันผลการพบกันห้านัดหลังของคู่นี้พอร์ตเวลดีกว่าเล็กน้อยชนะได้สองนัดฟลีตวูดทาวน์ชนะหนึ่งนัดแล้วก็เสมอกันไปสองนัดส่วนความพร้อมล่าสุดเจ้าทีมพอร์ตเวลจะขาดเพียงฟุนโซโอโจที่เจ็บส่วนไคจอนหายเจ็บกลับมาประจำแบ็คขวาได้แล้วทั้งฝั่งฟลีตวูดทาวน์แซคเมดลี่กองหลังที่ได้ใบแดงในเกมลีกล่าสุดยังพร้อมช่วยทีมได้เพราะว่าโทษแบนไม่ถูกรวมในรายการนี้ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมเจ้าทีมพอร์ตเวลในแนวรุกก็จะมีเดวันเต้โคลูกชายของแอนดี้โคอดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคอยล่าตาข่ายเหมือนเดิมแดนกลางนำโดยจอร์จไบเออร์และก็เบนการีตี้ฝั่งทีมเยือนฟลีตวูดทาวน์วันนี้แซคเมดลี่น่าจะพร้อมลงสนามช่วยทีมได้ตามปกติส่วนเกมรุกก็เป็นเชดเอแวนจับคู่กับไบรอันเกรดอนเลนเปิดให้พอร์ตเวลมาเหนือกว่า หนึ่ หนึ่งจุดศูนย์ ในกลุ่มนี้พอร์ตเวลนำจ่าฝูงของกลุ่มมี หก คะแนนจาก สอง นัดแรก ส่วนฟิตวูดทาวน์ก็ตามมาที่ ห้า คะแนน แม้ว่าตอนนี้อยู่กันคนละลีก แต่ฤดูกาลที่แล้วพอร์ตเวลก็อยู่ในลีกทูด้วยกัน เกรดบอลยังถือว่าไม่ต่างกันมาก ฟิตวูดทาวน์มาเยือนแต่น่าจะสู้ได้ดี ฟอร์มช่วงหลังก็ทำได้แน่นอนมากกว่าเจ้าถิ่น น่าจะบุกเสมอได้ในเวลาปกติที่สกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง หรือหากจะแพ้ก็ไม่เกิน หนึ่ง ประตู คู่นี้เชียร์ไปที่ทีมเยือนฟีดวูดทาวน์คู่ที่ สอง ไปกันที่เกมระหว่างทรานเมียโรเวอร์ทีมจากลีกทูเปิดรังดวลกับแบ็กพูลทีมจากลีกวันในเวลาตีสองเช่นกัน อันดับในลีกล่าสุดทรานเมียโรเวอร์อยู่อันดับ สิบแปด ของลีกทูแข่ง สิบห้า นัดมี สิบแปด คะแนน ส่วนแบ็กพูลเป็นอันดับ ยี่สิบเอ็ด ของลีกวัน สิบห้า นัดมี สิบห้า คะแนน ฟอร์มห้านัดหลังสุดทรานเมียโรเวอร์แพ้ตลอด สอง นัดหลัง และก็มีเสมอ สอง นัด รวมไปถึงชนะอีก หนึ่ง นัด ขณะที่แบ็กพูลฟอร์มดีทีเดียวชนะมา สาม นัดติด และในภาพรวม ห้า นัดหลังก็ชนะได้ถึง สี่ นัด แล้วก็มีเสมอ หนึ่ง นัดไม่แพ้เลย การเจอกันที่ผ่านมาของคู่นี้เคยเจอกันมาแค่ สอง ครั้ง เป็นทรานเมียที่ชนะได้ หนึ่ง นัด และก็เสมอ หนึ่ง นัด ความพร้อมล่าสุดเจ้าถิ่นจะไม่มีจอร์จวิลเลียม ลีโอคอนเนอร์ที่เจ็บ รวมถึงต้องลุ้นความฟิตของชาลีวิทเทเกอร์อีกราย ขณะที่แบ็กพูลก็จะขาดเบลลี่พีคอกฟาเรลผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่ถูกเรียกตัวติดทีมชาติไอร์แลนด์เหนือแต่ปกติในรายการนี้ก็ใช้มือ สอง อย่างฟังโก ราวิสโซลี่เป็นตัวจริงอยู่แล้ว ส่วนตัวเจ็บที่จะลงไม่ได้ก็คือเฮเดนคูซันรวมไปถึงจอร์จโบเลอร์ซึ่งเจ็บจากนัดล่าสุดทั้งคู่ คาดการณ์ผู้เล่นที่จะลงสนามวันนี้เจ้าถิ่นทรานเมียโรเวอร์ก็จะมีคริสเตียนเดนิสที่เป็นสำรองเกมลีกแล้วยิงประตูได้กลับมาเป็นตัวจริงคู่กับโจอารอนไซในแดนหน้าแดนกลางก็นำโดยโนฮานเคนเนตทั้งฝั่งแบ็กพูลแซคแอชเวิร์ดรวมถึงเอมิลฮาซันมีโอกาสเป็นตัวจริงแทนคูซันแล้วก็โบเลอร์ที่เจ็บเพิ่ม ส่วนคู่หน้าเทอร์รี่บอนโดจะได้สลับลงตัวจริงเช่นเดียวกับทางสกอตแบงค์ที่จะลงปั้นเกมอยู่ข้างหลัง เลนคู่นี้เปิดให้แบ็กพูลมาเหนือกว่าเล็กน้อย ศูนย์จุดสองห้า ด้วยกัน ฟอร์มการเล่นตอนนี้เป็นแบ็กพูลที่ดีกว่าชัดเจน เกรดบอลก็เหนือกว่า แถมในถ้วยนี้นำจ่าฝูงของกลุ่มจากการชนะ สอง นัดรวด โอกาสลุ้นชนะต่อเนื่องเป็นไปได้สูงแม้ว่าจะเป็นฝ่ายมาเยือน เทียบเกมรุกแล้วก็การจบสกอร์แล้วไว้ใจได้มากกว่าเจ้าถิ่น เปิดแรกกันแล้วจะเป็นแบ็กพูลที่บุกมาชนะทรานเมียไปได้แบบสนุกในสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งมองไปที่ทีมเยือนสำหรับคู่นี้ คู่ที่ สาม เป็นเกมระหว่างกิลลิงแฮมจากลีกทูเปิดรังดวลกับวีคอมวันเดอร์เลอร์จากลีกวันในเวลาตีสองอันดับในลีกของทั้งสองทีมกิลลิงแฮมปัจจุบันอยู่อันดับ หก ของลีกทู สิบห้า นัดมี ยี่สิบห้า คะแนน ส่วนวีคอมอยู่อันดับ สิบสี่ ของลีกวัน สิบห้า นัดมี สิบเก้า คะแนน ฟอร์มมานัดหลังสุดกิลลิงแฮมบุกชนะบริสตอลโรเวอร์ หนึ่งศูนย์ ในเกมลีกล่าสุด แต่ก่อนหน้านั้นไม่ชนะใครมา สี่ นัดติดโดยเป็นการเสมอ สอง นัดแล้วก็แพ้ สอง นัด ส่วนทางฝั่งทีมเยือนวีคอมเล่นในบ้านมาตลอด สี่ นัดหลัง และเอาชนะได้ สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัด โดยในนัดที่เสมอก็คือคาราบาวคัพที่เสมอกับฟูแล่มแล้วไปดวลจุดโทษก่อนจะเป็นฟูแล่มชนะ ได้เข้ารอบต่อไป ผลการพบกันที่ผ่านมาของคู่นี้ในช่วง ห้า นัดหลังสุดวีคอมชนะได้ สอง นัดจิลลิงแฮมชนะ หนึ่ง นัด และก็มีเสมอกันไป สอง นัด ความพร้อมของทั้งสองทีม เจ้าถิ่นจิลลิงแฮมจะไม่มีเลนนี่ชิลิโนที่ติดโทษแบนหลังได้ใบแดงในเกมกับโคเชสเตอร์ นอกจากนี้เกรนมอริสกับคอนเนอร์มาเตอร์สันก็จะพลาดช่วยทีมเช่นกันเพราะบาดเจ็บ ทางฝั่งวีคอมจะไม่มีจอชโคเวนแล้วก็จอร์จแอบบอตที่เจ็บทั้งคู่ คาดการผู้เล่นจะลงสนามเจ้าถิ่นจิลลิงแฮม แซมโวกอดีตกองหน้าเบอร์ลี่ที่เป็นสำรองในเกมลีกล่าสุด จะได้สลับเป็นตัวจริง ส่วนตัวรุกคนอื่นก็จะมีอารันสมิธ แกเรตแม็กเคลียรี่ รวมไปถึงแบดลี่แด็กคอยลงปั้นเกม ทางฝั่งวีคอมน่าจะมีการเปลี่ยนผู้เล่นในหลายตำแหน่ง โดยที่ฟินแบ็กแม็กนูตเวสเตอร์การ์ดรวมไปถึงดอนเนลแม็กนิวลี่จะได้โอกาสเป็นตัวจริงทั้งหมด เรทคู่ที่เปิดมาให้วีคอมเหนือกว่า ศูนย์จุดห้า ด้วยกัน คู่นี้ชิงตั๋วเข้ารอบกันโดยตรงเพราะว่ามี สาม คะแนนเท่ากันจาก สอง นัดแรก โดยจิลลิงแฮมได้เล่นในบ้าน แต่มีจุดน่าห่วงก็คือคุณภาพทีมเป็นรองอยู่พอสมควร อีกทั้งฟอร์มหลังก็ไม่ดี ต่างจากจิลลิงแฮมที่มาเยือนแบบมั่นใจมากกว่า ระบบทีมแน่นปึกน่าจะเป็นฝ่าย control เกมรุกและสร้างโอกาสได้ต่อเนื่อง ก่อนจะเอาชนะเจ้าถิ่นไปได้ที่สกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ต่อกันที่เกมระหว่างนิวพอร์ตเคาน์ตี้ทีมจากลีกทูเปิดรังดวลกับเอ็กเซเตอร์ซิตี้ทีมจากลีกวันลงเตะในเวลาตีสองเช่นกัน อันดับในลีกของทั้งสองทีมนิวพอร์ตเคาน์ตี้อยู่อันดับบ๊วยของลีกทูแข่ง สิบห้า นัดมีเพียง สิบเอ็ด คะแนนส่วน เอ็กเซเตอร์ซิตี้อยู่อันดับ สิบเก้า ของลีกวัน สิบห้า นัดที่ผ่านมาเก็บไปได้ สิบเจ็ด คะแนน ฟอร์มพนักหลังสุดของทั้งสองทีม เจ้าถิ่นเพิ่งเล่นเกมยากในการเจอจ่าฝูงวอร์ซอก่อนจะแพ้คาบ้านไป สอง ประตูต่อ สี่ ในเกมลีกล่าสุด เป็นการแพ้นัดที่ สอง จาก ห้า นัดหลังที่เหลือก็มีชนะ สอง นัด แล้วก็เสมออีก หนึ่ง นัด ฝั่งทีมเยือน เอ็กเซเตอร์ซิตี้ ฟอร์มดีทีเดียวในช่วงหลังชนะมา สาม นัดติดก่อนเสมอวีแกน หนึ่งหนึ่ง ในเกมลีกล่าสุด การเจอกัน ห้า นัดหลังของคู่นี้เสมอกันไปถึง สาม นัด แล้วก็ชนะได้ฝั่งละนัด ความพร้อมล่าสุดนิวพอร์ตเคาน์ตี้ไม่มีรายงานเรื่องปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนยังสามารถส่งชุดดีสุดลงสนามได้ ส่วน เอ็กเซเตอร์ City วันนี้จะไม่มีซอนนี่ค็อก เจค ดอยเฮล รวมไปถึงไบรอัน ไบรเดลที่เจ็บยาว นอกจากนี้ จอร์จ มาเจนิส กองหน้าจอมเก่าก็ถูกเรียกตัวติดทีมชาติไอร์แลนด์เหนือในตอนนี้ด้วย คาดการณ์ผู้เล่นที่จะลงสนาม เจ้าถิ่นนิวพอร์ตเคาน์ตี้ในแนวรุกก็จะมีคอตนี่เบเกอร์ริชาร์ดสันลงเล่นร่วมกับทางเบนลอย รวมไปถึงเจอราร์ดการ์ดเนอร์ ฝั่งเอ็กเซเตอร์จะต้องให้เจแดนวาเรแฮมเล่นหน้าเป้าต่อไป เพราะว่าไม่มีมาเจนิสคอยสลับ ส่วนตัวรุกก็จะใช้แจ็คแม็กมิลลานจับคู่กับฮาคิวฮิกกินคอยปั้นเกม เลทเปิดให้เอ็กเซเตอร์เหนือกว่า ศูนย์จุดห้า ด้วยกันสำหรับคู่นี้ โดยทั้งสองทีมมี สาม คะแนนเท่ากันจาก สอง นัดแรก และต้องมาแย่งตั๋วเข้ารอบกันในเกมนี้ โดยนิวพอร์ตเคาน์ตี้ได้เล่นในบ้าน แต่สถานการณ์ของทีมไม่ค่อยดีเป็นบ๊วยในลีกดังนั้นการโฟกัสในบอลถ้วยวันนี้อาจทำได้ไม่เต็มร้อย ทางฝั่ง เอ็กเซเตอร์ City อยู่ในลีกที่สูงกว่าคุณภาพทีมใช้ได้ มีโอกาสบุกมาชนะกลับออกไปโดยน่าจะเบียดได้ที่ สาม ประตูต่อ สอง อาจจะเป็นเกมที่มีการทำประตูกันเยอะเมื่อดูจากการเล่นในช่วงหลังของทั้ง สอง ทีม ไปกันที่คู่ที่ ห้า เป็นเกมระหว่างสต็อกปอร์ตเคาน์ตี้ทีมจากลีกวันที่จะเจอกับวีแกนแอตเลติกจากลีกวันเช่นกัน ลงสนามในเวลาตีสอง อันดับในลีกล่าสุดสต็อกปอร์ตเคาน์ตี้เป็นจ่าฝูงของลีกวันแข่ง สิบห้า นัดมี ยี่สิบแปด คะแนน ส่วนวีแกนอยู่อันดับ สิบหก ของลีกแข่ง สิบห้า นัดมี สิบแปด คะแนน ฟอร์มนัดหลังสุดเจ้าถิ่นสต็อกปอร์ตหลุดฟอร์มนัดล่าสุดที่แพ้ยับคาบ้านต่อลูตันทาวน์ถึง ศูนย์สาม ทั้งที่ก่อนหน้านั้นชนะมา สี่ นัดติดและก็ไม่เสียประตู ทั้งฝั่งทีมเยือนวีแกนเสมอมาตลอด สาม นัดหลังสุดที่เหลือก็มีชนะแล้วก็แพ้อีกอย่างละนัด ผลการพบกันในช่วงหลังของคู่นี้วีแกนชนะได้ สอง นัดจาก ห้า นัดสต็อกปอร์ตชนะไป หนึ่ง นัด แล้วก็เสมอกัน สอง นัด ส่วนความพร้อมล่าสุดเจ้าถิ่นวันนี้โอเว่นดอสันแบ็กซ้ายที่ได้ใบแดงในเกมลีกล่าสุดก็ยังสามารถช่วยทีมได้เพราะว่าโทษแบนไม่เกี่ยวกัน ขณะที่ทีมเยือนวีแกนจะไม่มีทาริสฟองซัวที่บาดเจ็บแต่นัดล่าสุดก็ได้มาเรสอาซาโมอาหายเจ็บกลับมาเป็นสำรองได้แล้ว คาดการณ์ผู้เล่นที่จะลงสนามเจ้าถิ่นสต็อกปอร์ตเคาน์ตี้ในเกมรุกก็จะส่งเจแดนเฟรฟริเออร์ลงตัวจริง เล่นร่วมกับทางแจ็คไดมอนด์รวมไปถึงหน้าเป้าคายวูดตัน ส่วนวีแกนบราเฟลโรดริเกสจะจับคู่ราตข่ายกับคริสเตียนเซดี โดยที่มีคัลลัมไบรท์ซึ่งยิงประตูในเกมลีกกับเอ็กเซเตอร์นัดล่าสุดคอยปั้นเกมริมเส้นฝั่งซ้าย เรทคู่นี้เปิดมาให้สต็อกปอร์ตเหนือกว่า ศูนย์จุดห้า ด้วยกันสต็อกปอร์ตเคาน์ตี้ได้เปรียบทั้งการเล่นในบ้าน และก็การมี สาม คะแนนตุนในมือ ถ้าไม่แพ้ในเวลายังไงก็เข้ารอบสถานการณ์บีบให้ทีมเยือนวีแกนต้องเปิดเกมรุกเข้าใส่ ซึ่งตรงนี้น่าเป็นห่วงเพราะว่าวีแกนเล่นเกมเยือนได้ห่วยมาก ในลีกฤดูกาลนี้ก็ไม่ชนะใครเลยใน แปด นัด เจอกันชั่วโมงนี้สต็อกปอร์ตเคาน์ตี้มีโอกาสดีกว่าชัดเจนที่จะชนะเพื่อเข้ารอบต่อไปวีแกนเล่นไปเรื่อยๆ น่าจะพลาดแล้วก็ถอดใจไปเอง ฟันธงว่าสต็อกปอร์ตเคาน์ตี้จะเบียดชนะได้ในสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง อีกคู่ของฟุตบอลลีกโทฟี่ที่นำมาฝากกันในค่ำคืนนี้เป็นเกมระหว่างบริสตอลโรเวอร์ทีมจากลีกทูพบกับพลีมัธอาร์ไกลทีมจากลีกวันลงสนามเวลาตีสองเช่นกัน อันดับในลีกล่าสุดของทั้งสองทีมบริสตอลโรเวอร์อยู่อันดับ สิบเจ็ด ของลีกทูแข่ง สิบห้า นัดมี สิบเจ็ด คะแนน ขณะที่พลีมัธเป็นบ๊วยของลีกวัน สิบห้า นัดที่ผ่านมาเก็บไปได้ สิบสาม คะแนน ฟอร์มนัดหลังสุดเจ้าถิ่นบริสตอลโรเวอร์เพิ่งจะแพ้ต่อจิลลิงแฮมคาบ้านในนัดล่าสุดทำให้แพ้ถึง สี่ จาก ห้า นัดหลัง ส่วนพลีมัธผลงานแย่ยิ่งกว่าเพราะว่าแพ้รวด ห้า นัดติดหลังโดนฮัดเดอร์ฟิลด์เอาชนะ สามหนึ่ง ในนัดล่าสุด ผลการพบกัน ห้า นัดหลังของคู่นี้เป็นพลีมัธชนะได้ สอง นัดบริสตอลโรเวอร์ชนะ หนึ่ง นัด และก็มีเสมอกันไป สอง นัด ส่วนความพร้อมล่าสุดเจ้าถิ่นบริสตอลโรเวอร์ต้องลุ้นความฟิตของทอมล็อกเยอร์ กัปตันทีมที่ลงเล่นนัดล่าสุดในสภาพร่างกายไม่เต็มร้อยนัก ส่วนอัลฟี่กิลคูลงไม่ได้แน่นอนเพราะบาดเจ็บขณะที่พรีมัสจะไม่มีโจเอ็ดเวิร์ดกัปตันทีมไอแมนเบนารุสรวมไปถึงคาเรวัตที่เจ็บรวมถึงแจ็คแมคเคนซี่ที่ย้ายมาแล้วก็เจ็บตั้งแต่ต้นฤดูกาลยังไม่ได้ลงสนามให้ทีมเลยในฤดูกาลนี้ คาดการผู้เล่นที่จะลงสนามของทั้งสองทีมเจ้าถิ่นบริสตอลโรเวอร์น่าจะให้ฟาบิซิโอคราเวนลูเอลโซติซิอูแล้วก็ชาไกฟอร์เดเล่นเกมลุกร่วมกัน ส่วนเกมรับหากทอมล็อกเยอร์เล่นไม่ไหวก็จะส่งแจ็คสปาร์คทำหน้าที่แทน ทางฝั่งพลีมัธในแนวรุกก็จะมีทอเรนโทลายืนหน้าเป้า แล้วก็ให้โอเว่นเดลแล้วก็บาลีมุมบ้าคอยทำเกมรุกอยู่ข้างหลัง เลทคู่ที่เปิดให้พรีมัธเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า ด้วยกัน เป็นการเจอกันของ สอง ทีมที่ฟอร์มหลังแย่มาก แต่ในรายการนี้ก็เข้ารอบได้แล้วทั้งคู่ทำให้ลงเล่นแบบไม่กดดัน และหวังจะคืนฟอร์มเก่งเพื่อเรียกความมั่นใจไปในตัว โดยพรีมัธอยู่ในลีกที่สูงกว่า แต่ไปเยือนก็ไม่ง่าย ดูแล้วมีโอกาสจบเสมอกันมากสุด ดังนั้นเชียร์บริสตอลโรเวอร์เล่นในบ้านน่าจะยันเสมอได้ในสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ไปที่ฟุตบอลหญิงกันบ้างนะครับ แต่เป็นรายการใหญ่สุดของทวีปนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของทีมหญิง วันนี้คัดมาให้ สาม คู่ เริ่มที่เกมคู่ระหว่างโรม่าพบกับวาเลเลนกาในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีอันดับในลีกของทั้งสองทีมโรม่าทีมหญิงทีมนี้ถือว่าแกร่งทีเดียวนะครับ เป็นทีมจ่าฝูงของลีกอิตาลีลงเล่นมา ห้า นัดเก็บไป สิบสอง คะแนน ส่วนวาเลเลนกาเป็นรองจ่าฝูงจากลีกนอร์เวย์แข่ง ยี่สิบหก นัดมี หกสิบสี่ คะแนน ส่วนผลงานในแชมเปี้ยนลีกปีนี้เล่นมา สอง นัดเท่ากันนะครับโรม่าแพ้รวดยังไม่มีคะแนน เช่นเดียวกับวาเลเลนกาที่ก็ยังไม่มีคะแนนจาก สอง นัดแรก ฟอร์มนัดหลังสุดโรม่าเพิ่งจะแพ้เกมลีกนัดแรกที่ไปโดนฟิออเรนติน่ายิงชนะไป ห้าสอง ก่อนหน้านั้นชนะมา สาม จาก สี่ นัด ส่วนวาเลเลนกาชนะได้ สาม นัดติด แล้วก็เสียเพียงประตูเดียว ถือว่าฟอร์มหลังใช้ได้ทีเดียวสำหรับทีมเยือน คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเกมแรกที่ได้ดวลกันในสนาม โดยความพร้อมล่าสุดของเจ้าถิ่นโรม่าวิโนนาฮิตลี่กองหลังที่ได้ใบแดงในเกมลีกล่าสุด ยังสามารถช่วยทีมได้ตามปกติในถ้วยยุโรปนะครับตำแหน่งอื่นก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดทางฝั่งวาเลเลนกาไม่มีรายงานเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนก็จะจัดชุดดีสุดลงสนามในเกมนี้ได้คาดการผู้เล่นที่จะลงเล่นของทั้งคู่นะครับโรม่าก็จะมีอลิสคอเรลลี่ที่เป็นดาวซัลโวของทีมกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหลังได้พักเป็นสำรองในเกมลีกล่าสุดโดยจะเล่นเกมลุกร่วมกับทางเอมิลี่ฮาวีแล้วก็จูเลียนดราโกนีตรงกลางนำโดยมานูเอเล่ยูเรียโนทางฝั่งวาเลเลนกาวันนี้ก็จะใช้โอราทเวเทนเอรินเฮกแล้วก็คลาริน่าซาวิกเล่นเกมลุกร่วมกันอีกครั้งตำแหน่งอื่นน่าจะเป็นชุดเดิมเลทคู่นี้เปิดให้โรม่าเหนือกว่า ศูนย์ ศูนย์จุดเจ็ดห้า โรม่าแพ้ยับในเกมลีกล่าสุดเพราะว่าเหลือผู้เล่น สิบ คนตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบสาม นัดนี้กลับมาลุยเต็มสูบอีกครั้งและในสองนัดแรกของถ้วยนี้ที่แพ้ก็เพราะว่าเจองานหนักทั้งเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนาวันนี้เจอเกมที่น่าจะเบามือขึ้นมากได้เล่นในบ้านด้วยน่าจะเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ทันเวลาด้วยการเอาชนะวาเลเลนกาไปได้ตามเป้าที่ หนึ่งประตูต่อศูนย์โดยที่ลุ้น สองศูนย์ ได้ด้วยคู่นี้เชียร์ไปที่โรม่าต่อกันที่เกมระหว่างลียงพบกับ วี เอฟ แอล โฟบวกในเวลาตีสามอันดับในลีกล่าสุดลียงเป็นอันดับหนึ่งของลีกฝรั่งเศสแข่งเจ็ดนัดมี ยี่สิบเอ็ด คะแนนเป็นผลงานที่ชนะรวด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองส่วนโวบวกอยู่รองจ่าฝูงของลีกเยอรมัน เก้า นัดที่ผ่านมาเก็บไปได้ ยี่สิบสอง คะแนน ผลงานในแชมเปี้ยนลีกปีนี้ของทั้งคู่ลียงก็ชนะมา สอง นัดรวดมี หก คะแนน เช่นเดียวกับโวบวกที่ไม่พลาดเช่นกัน เก็บไป หก คะแนนจากการชนะรวด ฟอร์มพนักหลังของทั้งสองทีมลียงฟอร์มยอดเยี่ยมมากชนะทั้งในลีกแล้วก็รายการนี้รวมกันแล้ว เก้า นัดติดต่อกัน ส่วนโวบวกเพิ่งจะพลาดท่าแพ้แฟรงก์เฟิร์ต สองสาม ในเกมลีกล่าสุดแต่ก่อนหน้านั้นชนะมา สี่ นัดติดต่อกัน การเจอกัน ห้า นัดหลังของคู่นี้เป็นลียงทำได้ดีกว่า ชนะได้ตลอด ห้า นัดหลังที่เจอกัน ส่วนความพร้อมล่าสุดเจ้าถิ่นลียงต้องลุ้นความฟิตของเวนดี้เรอน่าเซนเตอร์จอมเก่าที่พลาดเกมลีกล่าสุด แต่มีแนวโน้มที่จะฟิตทันลงสนามได้ ใครที่เคยดูบอลหญิงน่าจะเห็นนะครับสำหรับในลายของเรอน่าซึ่งรูปร่างหน้าตาก็คล้ายๆกับเฟอร์จิลฟานไดของลิเวอร์พูลนั่นเอง ทางฝั่งหัวบวกวันนี้จะไม่มีโซเฟียไคเฮอร์เนอร์กองหลังที่เจ็บและก็จะพลาดลงสนามต่อไป คาดการผู้เล่นที่จะลงสนามของทั้งสองทีม วันนี้ลียงก็จะมีคอร์บินชราเดอร์ที่ไม่ได้เล่นเกมลีกล่าสุดกลับมาเล่นเป็นตัวจริงอีกครั้ง โดยจะลงเล่นในแนวรุกร่วมกับทางทาบิธาซาวิงกาโดยทั้งคู่ยิงไปแล้ว สี่ ประตูเท่ากัน ส่วนเกมรับเวนดี้เรอน่าน่าจะผ่านความฟิตลงเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมได้ ทางฝั่งหัวบวกวันนี้อเล็กซานดราพ็อปดัสโวของทีมพร้อมประจำหน้าเป้า โดยมีสเวนยาฮุดคอยปั้นเกม ส่วนลีเนตเบเดนสไตน์อีกหนึ่งตัวหลักในเกมรุกที่ได้พักเป็นสำรองเกมล่าสุดก็พร้อมกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งในคู่นี้เปิดให้ลียงเหนือกว่า หนึ่งจุดห้า ด้วยกัน คู่นี้เจอกันบ่อยเพราะว่าได้มาเล่นในรายการแชมเปี้ยนลีกอยู่ตลอดในช่วงหลัง และก็เป็นลียงที่ทำได้ดีกว่าชนะได้ตลอด ห้า นัดหลังสุด นัดนี้เล่นในบ้านด้วยสภาพทีมก็ไม่ได้มีปัญหามากนัก ฟอร์มการเล่นตอนนี้กำลังเครื่องร้อนทีเดียวทำให้มีโอกาสชนะต่อเนื่อง แม้ว่าบวกจะมาสู้เต็มที่แต่ไม่น่าต้านไหว คุณภาพทีมยังมีความต่างกันอยู่พอสมควร เชื่อว่าลียงจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้แบบที่น่าจะมีการทำประตูกันเยอะก่อนจบที่ชัยชนะ สาม ประตูต่อหนึ่งของลียง ส่วนคู่สุดท้ายของฟุตบอลหญิงในรายการยูฟ่าวีเมนแชมเปี้ยนลีกที่นำมาฝากกันก็เป็นเกมระหว่างเรอัลมาดริดพบกับปารีสเอฟซี ในเวลาตีสามอันดับในลีกล่าสุดของทั้งสองทีมเรอัลมาดริดทีมหญิงเป็นรองจ่าฝูงของลีกสเปนในเวลานี้แข่ง สิบ นัดมี ยี่สิบสาม คะแนน ส่วนปารีส เอฟ ซี อยู่อันดับ สาม ของลีกฝรั่งเศส เจ็ด นัดมี สิบห้า คะแนน ผลงานในแชมเปี้ยนลีกปีนี้เรอัลมาดริดเก็บไป หก คะแนนเต็มจาก สอง นัดแรกที่ชนะรวดส่วนปารีส เอฟ ซี แข่ง สอง นัดมีเพียงคะแนนเดียว ฟอร์มการเล่นห้านัดหลังเรอัลมาดริดกำลังร้อนแรงชนะมา เจ็ด นัดติด โดยล่าสุดเพิ่งเปิดรังถล่มอัลอาม่า ห้าศูนย์ ในเกมลีก ขณะที่ปารีส เอฟ ซี ผลงานไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าที่ควรเพราะว่าแพ้กับชนะสลับกันมาตลอดในช่วงหลัง คู่นี้เคยเจอกันมา สอง ครั้งเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับ เป็นปารีส เอฟ ซี ทำได้ดีกว่าชนะทั้ง สอง ครั้ง ขณะที่ความพร้อมล่าสุดเรอัลมาดริดวันนี้จะไม่สามารถใช้งานซานดี้โตเรติกองกลางตัวหลักที่เจ็บจนถูกเปลี่ยนตัวเร็วในนัดล่าสุด ซาร่าดาบิดน่าจะได้ลงสนามแทน ส่วนตำแหน่งอื่นไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ขณะที่ปารีส เอฟ ซี ก็มาเยือนในสภาพทีมที่ค่อนข้างพร้อม ตัวหลักอยู่กันครบ ไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบน คาดการณ์ผู้เล่นที่จะลงสนาม เจ้าถิ่นเรอัลมาดริด ซาร่าดาบิดก็จะได้ทำหน้าที่ตรงกลางแทนโทเรติ แกนหลักอื่นอย่างลินดาไกเซโด แคโรลินเวีย อีวานมารินาบาโล รวมไปถึงไอริสซานติอาโกพร้อมลงสนามทั้งหมด ส่วนอัลบาเรดอนโด ที่นำดาวซัลโวของรายการนี้ด้วยผลงาน สี่ ประตู จะกลับมาเป็นตัวจริงในด้านหน้าอีกครั้ง หลังได้พักมาเต็มๆในเกมล่าสุด ส่วนปารีส เอฟ ซี วันนี้ก็จะมีลอเรนาอัสซาโลลงเล่นเป็นหน้าเป้า โดยที่มีคลาวเดีย เยดินสกา รวมไปถึงคาร่ามาเตโอ ช่วยกันทำเกมลุกริมเส้นเลทคู่นี้เปิดมาให้เรอัลมาดริดเหนือกว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า โดยเรอัลมาดริดทีมหญิงมีการ rotation ผู้เล่นได้ค่อนข้างดี นัดนี้ก็น่าจะเดินหน้าได้เต็มสูบเหมือนเดิม ทางฝั่งปารีส เอฟ ซี มาเยือนด้วยฟอร์มการเล่นที่ สาม วันดี สี่ วันไข้แบบนี้ ก็ไม่น่าจะรอดกลับไปเรอัลมาดริดจะเปิดลังยิงชนะไปได้ไม่ยากในสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ สรุปแนวทางทั้งหมดจากน้าเตี้ยปืนโตนะครับ ในฟุตบอลลีกโทฟี่หรือว่า อี เอฟ แอล Trophy พอร์ตเวลจะได้เพียงแค่เสมอฟลิตวูดทาวน์หนึ่งประตูต่อหนึ่งเป็นสกอร์ต่ำทานเมียโรเวอร์จะแพ้แบ็กพูล หนึ่งสอง เป็นสกอร์สูง จิลลิงแฮมจะแพ้วีคอม ศูนย์หนึ่ง เป็นสกอร์ต่ำนิวพอร์ตเคาน์ตี้จะแพ้เอ็กเซเตอร์ สองสาม เป็นสกอร์สูงสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้จะชนะวีแกนแอตเลติก สองหนึ่ง เป็นสกอร์สูง ขณะที่บริสตอลโรเวอร์จะเสมอพีมัตอาร์ไกหนึ่งหนึ่ง เป็นสกอร์ต่ำ ส่วนยูฟ่าวีแมนแชมเปี้ยนลีกนะครับแชมเปี้ยนลีกของทีมหญิง โรม่าจะชนะวาเลเลนกา สองศูนย์ เป็นสกอร์ต่ำลียงก็จะเปิดบ้านชนะโวบวก สามหนึ่ง เป็นสกอร์สูง ขณะที่เรอัลมาดริดจะไม่พลาดเช่นกัน เปิดรังชนะปารีส เอฟ ซี สองศูนย์ เป็นสกอร์ต่ำ และนี่คือทั้งหมดของตัวเลือกดีๆที่เราคัดมาให้ได้ลุ้นได้เชียร์ก่อนเข้าสู่โปรแกรมทีมชาติกันแบบเต็มรูปแบบนะครับ อย่าลืมกิจกรรมรับประกันบินบอลตายในคู่ระหว่างพอร์ตเวลกับฟลีตวูดทาวน์กดเข้ากลุ่มที่ลิงก์ด้านล่างพร้อมรับตัวทีเด็ดแบบ วี ไอ พี จากเรากันได้เช่นเคยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พรุ่งนี้วันพุธมีรายการไหนลีกใดลงสนามกันบ้าง มาติดตามการวิเคราะห์กันได้เหมือนเดิม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ